อ่ะเข้าเรื่องกันครับท่านผู้ชมมาวันนี้มีถึงสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญหนึ่งสองนะฮะนำมาให้ดูกันบอกเทคนิคจัดวัคซีนกันให้แบบชัดๆนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับท่านผู้ชมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอไม้ชี้จุดก่อนนะครับขออนุญาตไม้จิ้มฟันนะดึงออกมานะไม่ได้ใช้งานนะอย่าดราม่านะครับท่านท่านผู้ชมจะได้ชี้จุดง่ายๆอ่ะท่านผู้ชมอันดับแรกครับมาเคยชี้ให้ดูแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นวัคซีนเพิ่มอีกหนึ่งนะอันนี้เป็นนอกกรอบอ่านี่เมตตาหลวงปู่นะครับฝั่งซ้ายเรานะครับท่านผู้ชมฝั่งซ้ายเราฝั่งขวามือหลวงปู่นะครับเมตตาเมตตาฝั่งเนี้ยจะมีขีดยาวๆหนึ่งขีดครับไปดูกันครับท่านผู้ชมอ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เมตตานะครับมีขีดข้างๆนะครับอันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะมือจะสั่นๆหน่อยอ่ะดูเหรียญนี้มันจะชัดเจนครับมันจะเหลี่ยมๆชัดเจนมันจะแบบเป็นเส้นขนแมวคมๆเห็นไหมฮะนี่ครับข้างตาเห็นไหมครับนี่ครับข้างตาเห็นปะอ่าท่านผู้ชมนี่ข้างตาเห็นชัดเจนเลยจะมีทุกเหรียญเลยนะครับของแท้เนี่ยจะมีทุกเหรียญอ่าส่วนเหรียญที่ไม่มีก็อาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างแต่ก็ต้องพิจารณาความน่าจะเป็นนะครับสองนะครับอ่ะเส้นข้างจมูกครับตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เส้นข้างจมูกนะครับเนี่ยจะมีคมๆนะครับหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมียิบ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 ย่อยๆเนี่ยยิบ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 ย่อยๆเนี่ยเยอะเลยครับอ่ะไปชมกันครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเส้นข้างจมูกคมๆเห็นไหมครับอ่าหนึ่งเส้นเห็นไหมฮะใหญ่ๆยาวๆคมๆนะครับนี่เส้นบังคับจมูกนะครับหนึ่งเส้นนะครับมาดูองค์นี้บ้างอ่าเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับมือสั่นๆหน่อยหนึ่งเส้นนะครับอ่าอันดับต่อไปท่านผู้ชมเส้นวิ่งคู่สังกติครับอ่าสังเกตตรงนี้เส้นวิ่งคู่สังกติตรงไหนนี่สังเกตตรงนี้ฮะนี่แถวนี้นะครับมีบ้างนะครับมีเส้นวิ่งคู่คมๆนะครับอันนี้เป็นเส้นสังกติใหญ่เห็นไหมเห็นไหมลายๆคมๆเนี่ยเส้นสังกติใหญ่แต่พอเราตีกล้องเข้าไปมันจะเป็นเส้นเล็กๆวิ่งตีคู่กันครับไปชมกันครับท่านผู้ชมอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเส้นเล็กๆวิ่งตีคู่กันเห็นไหมชัดเจนเลยเห็นปะอ่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยครับมันจะเป็นมิติสวยๆเล็กๆเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าเห็นนะเห็นนะครับอ่ามาดูอีกเหรียญมันจะมีแทบทุกเหรียญนะท่านผู้ชมเท่าที่ผมจับมานะครับเห็นป่ะชัดเจนป่ะอ่ามีแทบทุกเหรียญเลยเห็นป่ะเออนี่เขาเรียกเส้นสังกตินะครับเส้นสังกติมีแทบทุกเหรียญเลยต่อไปครับท่านผู้ชมพลิกมาด้านหลังครับบาบนี่พลิกมาด้านหลังแล้วท่านผู้ชมอ่าพลิกมาด้านหลังครับสังเกตตรงนอนหนูคำว่า
Okay.
ในเมืองในเมืองตรงไหนครับเดี๋ยวชี้ให้ดูท่านผู้ชมครับในเมืองก็คือตรงนี้เห็นไหมปลายตรงนี้เห็นปะนอนหนูในเมืองมันจะมีเส้นแตกยาวๆวิ่งคมๆครับท่านผู้ชมแตกยาวๆวิ่งคมๆนะของเก๊ก็สามารถทำได้ครับแต่ของแท้มันจะคมมากท่านผู้ชมมันจะคมมากครับไปชมกันครับ อ่านี่เห็นไหมฮะเห็นไหมครับในเมืองเส้นในเมืองวิ่งคมๆเลยเห็นไหมอ่ามันจะมีเส้นแตกตรงนอนหนูเหมือนเหมือนแกะพาดแทงพาดอ่ะเหมือนเหมือนลงมีดพาดแล้วแบบมันก็แตกยาวแล้วมันก็คมๆเลยเห็นไหมฮะอ่าเหรียญนี้ครับเหรียญนี้จะจับยากหน่อย นี่เห็นไหมฮะมีเหมือนกันเห็นไหมครับอ่าง่ายๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหม แตกยาวๆอ่ะต่อไปครับท่านผู้ชมต่อไป ให้สังเกตคำว่าใต้ที่ระลึกอ่าใต้ที่ระลึกที่ระลึกใต้ที่ระลึกตรงไหนตรงนี้ท่านผู้ชมใต้ที่ระลึกคือตรงนี้ตรงนี้อ่ามันจะมีนี่นี่แล้วก็ผมอ่านอักขระไม่ออกนะแล้วก็มีตรงนี้นะครับ นี่รอเรือปื๊ดแล้วก็จะมีเส้นแตกวิ่งผ่านปื๊ดจะมีรอเรือปื๊ดแล้วก็มีเส้นแตกวิ่งผ่านปื๊ดอ่าประมาณนี้ไปชมกันครับท่านผู้ชมอ่าไวๆครับ นี่เห็นไหมอ่ะมาดูนี่ตรงรอเรืออันนั้นอันนั้นผิวมันกบอ่ะเนี่ยเห็นไหม ผมจะทำยังไงให้ชัดเจนนะ อ่านี่เห็นไหมฮะอ่าใต้ทอทหารคำว่าที่เนี่ยจะมีเส้นแตกวิ่งผ่านปื๊ดยาวไปตรงถึงที่ระลึกเลยเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมฮะ นี่ครับเหรียญนี้ก็มีนะแต่ว่าอาจจะเห็นน้อยๆหน่อยมันต้องหาเหลี่ยมส่องให้ดูนะเพราะว่ามันอาจจะลมดำกบนะครับอือเหรียญนี้ลมดำแทบไม่เห็นเลยนะ เออ แต่เหรียญแรกเห็นนะอ่ะไม่เป็นไรต่อไปครับท่านผู้ชมแต่สององค์จริงเห็นนะอันเนี้ยสององค์จริงเห็นห่วงเจาะท่านผู้ชมห่วงเจาะนะครับอันนี้มาจุดสำคัญละจุดจ่ายตังค์แล้วห่วงเจาะท่านผู้ชมห่วงเจาะตรงนี้จะเป็นจุดจ่ายตังค์จุดสำคัญแล้วนะที่เราจะต้องอ่าดูนะครับเนี่ยตัวห่วงเจาะตรงเนี้ยท่านผู้ชมห่วงเจาะตรงเนี้ย มันจะมีเส้นบังคับห่วงวิ่งครับเส้นบังคับห่วงคือยังไงเนี่ยเจาะปุ๊บแล้วมันจะมีเส้นบังคับห่วงวิ่งปื๊ดเห็นไหมเล็กๆเห็นไหมอันนี้ก็มีนะปื๊ดเห็นไหมมันจะมีทุกเหรียญครับท่านผู้ชมจะมีทุกเหรียญครับอ่าถ้าไม่มีไม่เชี่ยวชาญก็อย่าเพิ่งแตะนะครับไปดูกันครับผมไหนเห็นไหม อ่านี่เห็นป่ะ นี่เขาเรียกเส้นเส้นบังคับเส้นบังคับรูเจาะอ่ามันจะวิ่งขึ้นไปเห็นไหมฮะอ่า มันจะมีวิ่งขึ้นไปหนึ่งเส้นเห็นไหมครับจะมีแทบทุกเหรียญนะครับท่านผู้ชมถ้าใครไม่เชี่ยวชาญก็จับแบบนี้ไปก่อนอ่าอันนี้ อันนี้มีนะครับแต่มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นนะต้องลงกล้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะวิ่งปื๊ดขึ้นไปตรงเนี้ย อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่าพลิกเหลี่ยมดีๆเห็นไหมเห็นไหมลางๆเห็นป่ะอ่าก็จะประมาณนี้ครับนี่คือจุดจ่ายตังของเหรียญหนึ่งสองครับท่านผู้ชมถ้ามีก็จัดการเช่าได้เลยครับอ่า ของเก๊ทำไม่ได้นะครับของเก๊ทำไม่ได้แต่ถ้าของเก๊ทำได้มันจะไม่เหมือนนะมันก็มีแต่มันไม่เหมือนนะครับมันจะวิ่งติดขอบไปเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะ อ่ะโอเค โอเคครับเป็นไงกันบ้างท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวเทคนิคนะครับการดูเหรียญหนึ่งสองเป็นการดูที่ง่ายนะง่ายสไตล์ออมวิเชียรบุรีครับเป็นการรีวิวแบบไวๆนะครับเพิ่มวัคซีนเพิ่มความรู้เข้าไปนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ไปไว้เพื่อศึกษานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าใครมีแบบนี้สามารถเอามาขายให้ผมได้นะครับผมรับเช่านะครับฟังราคากันก่อนนะครับเหรียญแบบนี้รับเช่าเหรียญเป็นแสนนะครับอ่าอันนี้เป็นบล็อกจมูกบี้นะครับเหรียญเป็นแสนนะครับท่านผู้ชมนี่บล็อกบล็อกจมูกบี้จมูกหลวงปู่บี้เห็นไหมอ่าเนี่ยจมูกหลวงปู่บี้ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับหลวงพ่อคูณถ่ายรูปส่งมาเลยยินดีรับเช่าครับสภาพต้องสวยนะท่านผู้ชมถ้าสภาพไม่สวยนี่ไม่ถึงแสนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเอาแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาแสนกว่าหรือสองแสนเนี่ยก็ต้องเป็นบล็อกจมูกโด่งนะครับอันนี้เป็นบล็อกจมูกบี้เห็นไหมหลวงปู่จมูกบี้ไปเลยนะครับถ้าจะขึ้นสองแสนก็ขอเป็นบล็อกจมูกโด่งแล้วกันนะครับอ่าต้องสวยนะครับสภาพต้องสวยนะอ่าถ้าสวยยินดีรับเช่าให้ครับยินดีให้ราคาที่ดีครับอันนี้บล็อกจมูกบี้นะท่านผู้ชมจมูกบี้ก็ราคาก็หายไปครึ่งนึงอะนะครับเห็นไหมจมูกบี้ทั้งสองเหรียญแต่ก็เหรียญเป็นแสนนะครับอ่า คู่นี้นี่เจ้าของพระเปิดมาเหรียญละแสนกว่าบาทนะครับอ่าเหรียญละนะต้องใช้คำว่าเหรียญละนะไม่ใช่คู่ละนะครับเหรียญละแสนกว่าบาทใครมีก็ถ่ายรูปส่งผมได้ครับยินดีรับเช่าครับขอบคุณครับ